เออจริงเหรอพี่ ผมหน้างงเลย
อยากคุยด้วย ค่ะ อยากให้อยากให้อ่ารัฐบาลชุดใหม่เดินหน้า แล้วก็ทำงานสานต่อยังไงบ้างพิเศษให้ให้ message อะไรพิเศษ ตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยให้กำลังใจคุณแพทองธารยังไงบ้าง
แบกรถครับแบกรถแบกรถ
ระวังแบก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 
ครับ
โชคดีมีชัยโชคชัยมีหวัง ไม่พูดอะไรเลยยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียว ไม่พูดอะไรเลย
ยิ้มอย่างเดียว
นี่ไม่ใช่ลุงนี้ที่ผมรู้จัก
<laughs> ไม่จอขนาดนี้คือยิ้มอย่างเดียว
ลุงนี้ที่ผมรู้จักนี่ต้องพูดตั้งแต่มาขายแล้ว
ไม่พูดเลยยิ้ม ปล่อยเสียง เปียเร็วนี่ส่งภาพปล่อยเสียง
โอ้โหเนอะทำไมกล้องเยอะจัง
ล่าสุดเห็นทางพลเอกประวิตรบอกว่ายังพร้อมที่จะร่วมงานกับรัฐบาลอยู่ค่ะหลังจากที่เมื่อเช้าท่านรองได้ส่งสัญญาณไปค่ะ
ข้อมูลสับสนนะมีอะไรเดี๋ยวผมว่า ระหว่างพรรคการเมืองให้พูดกันในพรรคการเมืองเลย คือตอนนี้บอกว่าผมพูดอย่างนั้นนี่พูดอย่างนี้มันจะเป็นปัญหา ก็ขณะนี้ที่ผมได้พูดไปเมื่อเช้า ได้พูดกับ นักข่าวไปนะครับเพราะนักข่าวถามนะว่าตกลงเป็นยังไงความคืบหน้า ผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าขณะนี้เนื่องจากการพิพากษาของศาลเนี่ยทำให้กระบวนการตรวจสอบประวัติเนี่ยมันต้องใช้เวลามากกว่าเดิมทางกฤษฎีกากับทางสำนักเลขาครม.ได้พูดกับผมว่าเออมันมันต้องมีการปฏิบัติที่ยากเย็นขึ้นต้องใช้เวลามากขึ้นซึ่งผมก็บอกโอเคถ้างั้นจะต้องรีบ ต้องรีบเราก็ได้มีการคุยกับหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆหรือตัวแทนพรรค ว่าให้รีบส่งชื่อมาเลยยังไม่ต้องมาตกลงรายละเอียดเราส่งชื่อมาเพื่อตรวจสอบประวัติก่อนเพราะ ขณะนี้มันควรจะต้องทำให้เร็วเพราะว่าบ้านเมืองต้องการการต่อเนื่องแต่ว่าเนื่องจากว่าพอได้ดำเนินการแล้วเนี่ยครม.ส่งชื่อแล้วส่งชื่อครม.แล้วเนี่ยทางสำนักสองสำนักเนี่ยเขาต้องตรวจสอบอย่างละเอียด เพราะนั้นเราจึงให้รีบส่งขึ้นมาเลยนะครับแต่แล้วก็คือให้เสร็จพรุ่งนี้ภายในวันอังคารส่งชื่อทั้งหมดมาเราจะได้ส่งให้สรคกับ กฤษฎีกาดำเนินการนะครับส่วนว่าแต่ละพรรคจะเป็นยังไงผมบอกก็ส่งมาตามพรรคให้สิทธิพรรค ดำเนินการเต็มที่ แล้วสื่อก็ถามผมว่าแล้วกรณีของวงสุวรรณผมบอกว่าอันนี้ผมตอบแทนไม่ได้นะครับต้องให้พรรคการเมืองนั้นๆน่ะตอบแทนว่าตกลงจะยังร่วมกันอยู่หรือเปล่าเพราะที่ตกลงเลือกคุณอิงมาเนี่ยก็ตกลงเลือกกันมาพร้อมหน้าเราก็ดำเนินการแต่เห็นว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ไป โหวตเสียงแล้วก็เห็นมีนักข่าวถามเรื่องนี้ก็มีความไม่สบายใจเราก็เลยบอกว่าก็ต้องถามท่านผมตอบแทนท่านไม่ได้ก็ให้ท่านตอบมาให้ชัดเจนว่าท่านเอาไงทางพรรคร่วมรัฐบาลทางทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดปัญหาอะไรเอาให้ชัดเจนแต่ว่าก็ต้องเอาให้ให้ชัดว่าจะร่วมงานกันยังไงอ่ะถ้าไม่ชัดเจนแล้วก็มีปัญหาพูดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะยังลำบาก การทำงานร่วมกันก็จะมีปัญหาได้เพราะนั้นก็อยู่ที่พรรคพลังประชารัฐนะครับทุกพรรคนะผมพูดถึงทุกพรรค
พี่ว่าครับการที่ลุงป้อมประกาศชัดว่าร่วมแน่อย่างเงี้ยถ้าพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกพลตำรวจเอกพัชรวาทมาเนี่ยเราก็โอเคใช่ไหมครับ
ไม่ผมก็บอกไปแล้วบอกให้ท่านตอบให้ชัดเจนแล้วก็ส่งชื่อมาแล้วก็คุยกันกับพรรคด้วยนะครับ บางคนก็มาบอกว่าท่านอย่างนั้นท่านอย่างนี้ผมก็บอกว่าต้องคุยกับท่านเองผมก็ยังไม่ได้คุยกับท่านนะครับ พรรคหมายถึงทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้คุยกับท่านนะครับ ก็อยู่ในกระบวนการนะครับส่งชื่อมาเราก็ส่งไปไม่ส่งชื่อมาก็ก็เราไม่ว่าแล้วแต่พรรคจะตัดสินใจ
ถ้าส่งมาเราไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ
ส่งไปตามกระบวนการครับยังไม่พิจารณาเรื่องตัวบุคคลเลยตอนนี้คือเรื่องจากกระบวนการคัดคุณสมบัติมันยาวนานเพราะนั้นก็อยากให้คุณส่งคนที่มีคุณสมบัติมาก่อนส่วนจะเอาอะไรยังไงก็ว่าให้ชัดเจนผมพูดชัดเจนไปแล้วว่าถ้าจะร่วมกันก็ต้องเอาให้ชัดเจนว่าร่วมกันถ้าร่วมกันแล้วก็ยังมีอะไรที่มันทำให้คลางแคลงใจมันก็เป็นเรื่องไม่สบายใจ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยอะครับเราจะชัดว่าใคร ได้เป็นรัฐมนตรีต่ออะไรวันไหนครับ
เอ่อไม่ใช่เฉพาะในส่วนพรรคเพื่อไทยครับ ทุกพรรคต้องคุยกันแล้วก็จะชัดเจนว่าจะเอาใครตำแหน่งไหน
คือพรุ่งนี้เพื่อไทยก็พร้อมที่จะต้องส่งรายชื่อ
ก็
ให้ตรวจสอบเช่นกันใช่ไหมคะ
ทุกพรรคเหมือนกันหมดครับวันอังคารต้องจบ นะครับส่วนว่ารายชื่อจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวมาพิจารณากันอย่างน้อยสุดก็ต้องผ่านคุณสมบัติมาก่อน
หากคุณสมบัติ
ได้เน้นย้ำกับทางพรรคร่วมรัฐบาลไหมคะโดยเฉพาะการนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีของท่านนายกเศรษฐามาเป็นบรรทัดฐานเพราะว่าดูเหมือนมันจะเป็นบรรทัดฐานใหม่สำหรับคุณสมบัติของบุคคลที่จะต้องมาเป็นรัฐมนตรีที่จะต้องเข้มข้นขึ้นนะคะเพราะดูเหมือนถ้าตรวจสอบย้อนหลังบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรีที่ที่อยู่ในครม.เศรษฐาอยู่แล้วอะค่ะก็เข้าข่ายที่จะขาดจริยธรรมด้วยค่ะขาดขัดข้อกฎหมายหลายข้อ
เอ่อเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นมาตรฐานใหม่หรือเก่าอะไร ขณะนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีการพิจารณาแล้วเกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นสิ่งที่เราสำคัญขณะนี้เรากำลังดำเนินการตามกระบวนการ ก็ปกติการร่วมมือกันของพรรคการเมืองเมื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลก็เปิดชื่อนายกมาก่อนเมื่อได้นายกแล้วซึ่งขณะนี้ขั้นตอนนี้ได้ผ่านไปแล้วได้นายกรัฐมนตรีแล้วกระบวนการจากนี้จะปฏิบัติหน้าที่ได้ก็เหลือแต่ว่าจัดตั้งคณะรัฐมนตรีและเข้า เตรียมนโยบายที่จะแถลงต่อสภาและเข้าเฝ้าถวายสัตย์ เข้าว่าเข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จแล้วแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็จะครบถ้วนทุกคนก็เข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ขณะนี้ก็เหลือรายชื่อกำลังเข้ากำลังรวบรวมครม.อยู่ การรวบรวมครม.เนี่ยเป็นหน้าที่ของสรค กับกฤษฎีกาอยู่แล้วเราก็ให้ทั้งสองส่วนนี้ไปส่วน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นแค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต้องไปทำหน้าที่มา เราก็จะรอตรงนั้นเสร็จแล้วได้รายชื่อคนที่ ทุกส่วนเห็นว่าใช้ได้แล้วเนี่ยก็จะมาพิจารณากันถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆซึ่งเดิมเนี่ยก็ถือว่าเราก็ร่วมมือกันในการจัดตั้งก่อนก็คือเราไม่ไปไหนแล้วร่วมมือกันส่วนรายละเอียดต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันระหว่างหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับหัวหน้าพรรคทุกพรรคต้องคุยกันและระหว่างนี้ก็มีการดำเนินการที่จะ ตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อจะมาทำนโยบายเพราะว่าขณะนี้มันรอเหลืออยู่ตั้งจัดตั้งครม.เสร็จก็ไปถวายสัตย์ร่วมกันพร้อมนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จแล้วก็มาแถลงต่อนโยบายต่อรัฐสภาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้เลย เพราะนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่กระบวนการตามกฎหมายที่ผมบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการก็เวลานี้กำลังดำเนินตามการตามกระบวนการอยู่
แต่เพื่อ save ท่านนายกเนี่ยเราจะไม่มีทางให้สุ่มเสี่ยง
ในส่วนของพรรคในส่วนของพรรคบางพรรคที่ยังไม่เกิดความชัดเจน
เอาเอาไหนเอาไหน
ในส่วนของบางพรรคที่ยังไม่เกิดเกิดความไม่ชัดเจนภายในที่มีความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีการเตรียมแผนสำรองในการดึงพรรคอื่นเข้ามาร่วมเสียบแทนไหมคะ
ไม่ไม่มีการเตรียมแผนสำรองครับเป็นหน้าที่แต่ละพรรคต้องตัดสินใจเราจะขอความชัดเจนจากพรรคร่วมที่ตัดสินใจแล้วเราถึงจะว่าคิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าการตัดสินใจของการพรรคร่วมในส่วนที่เขาเองมีปัญหาภายในเนี่ยถ้าเขาจัดได้ก็จบไม่มีปัญหาอะไร แต่ยังไงก็ต้องทำตามกรอบเวลา
แต่เพื่อ save ท่านนายกยืนยันว่าจะไม่ให้มีใครที่สุ่มเสี่ยงเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นตามกระบวนการครับให้กระบวนการดำเนินการเอ่อเรื่องขณะนี้คือเรื่องการฟอร์มครม.ร่วมกัน แล้วก็เป็นเรื่องความเห็นร่วมกันของคณะรัฐมนตรีของของนายกรัฐมนตรีและก็พรรคร่วมรัฐบาล โอเคไหมครับ
พี่อ้วนพรรคร่วมนี่จะมีเพิ่มเติมจากที่เราเคยมีอยู่ไหมคะ
โอเค
มีถ้ามีท่าพรรคไหนจะมาเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อ อันนี้ก็คำถามเดิมๆก็ถือว่าพรรคที่ร่วมจับมือกันแล้วโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นพรรคที่จะร่วมมือกันนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกพรรคที่โหวตแล้วก็จะมาต้องมาตั้งครม.ร่วมกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ว่าขณะนี้หกพรรคการเมืองได้ยื่นมือแล้วก็โหวตแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีมาก็ถือว่า หกพรรคร่วมที่ตกลงกันเนี่ยก็จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลส่วนพรรคอื่นๆที่เติมมาเนี่ยก็เป็นเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละส่วน ซึ่งก็ต้องมาดูอีกว่ากระทรวงทบวงกรมมีอะไรยังไงเหมาะสมแค่ไหนอะไรยังเป็นกระบวนการหลังจากที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเข้าสู่การตั้งครม.ขณะนี้การตั้งครม.ขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีกับพรรคร่วมรัฐบาล
จากผลโหวตนายกนะฮะถือว่าปิดประตูพรรคประชาธิปัตย์เลยไหมครับ
อย่างไทยไทย
อะไรนะครับ
จากผลโหวตนายกที่ผ่านมาถือว่าปิดประตูพรรคประชาธิปัตย์เลยไหมครับ
ยังไม่ได้ไปคิดอะไรถึงตรงนั้นเลยครับ ก็คิดถึงแค่ตรงนี้ขณะที่ตรงนี้ก็ยังแก้ปัญหาอยู่
อย่างไทยสร้างไทยที่เขาโหวตให้หกเสียงนี่มีการต่อรองขออะไรไหม
ผมยังไม่เคยคุยอะไรกับไทยสร้างไทยเลย
เหมือนที่เขาโหวตให้นี่ผิดคาดไหมฮะ
โอเคนะ ก็เป็นดุลยพินิจและเป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โอเคนะครับ ดีครับ
นิดเดียวครับสิบนาที
นิดเดียวใช่ไหม
สิบแปดนาทีครับพี่อ้วน โอ้โห Ratsadon News บังตลอดเลย
แปดนาที
ส่งมอบงานอะไรกันไหมครับเมื่อกี้
ระวังรถระวังรถระวังรถ
มีส่งมอบงานอะไรไหมครับ